หลังจากอาจารย์ใส่เซซามีนลงไปเนี่ยมันไปทำลายเกราะของเซลล์มะเร็ง
ใช่ครับ
T เซลล์ก็เลยบอกเฮ้ยเกราะมันหายแล้วเข้าไปฆ่ามันเลย
กินโต๊ะเลยข้าวไปข้าวอันนี้เป็นภาพที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เราทำขึ้นที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยคุณวิสาร
คุณผู้ชมครับมีงานวิจัยที่เป็นผลงานของคนไทยวิจัยโดยนักวิชาการของไทยและก็ค้นพบสารสกัดเซซามีนซึ่งเราได้ยินชื่อนี้มานานแล้วนี่เราเชิญตัวผู้วิจัยเป็นๆมาเลยคุณผู้ชมปกติแล้วเวลาเราพูดถึงงานวิจัยเนี่ยเราต้องถามว่าใครวิจัยวิจัยจริงไหมหรือไปอ้างเขามาอีกทีนึงแต่อันเนี้ยคือวิจัยจริงทำเองศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศนะครับอาจารย์เป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยที่มีความเป็นเลิศด้านวิศวกรรมเนื้อเยื่อและเซลล์ต้นกำเนิดอาจารย์สอนครับนักเรียนแพทย์ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับอาจารย์ที่เราคุยเน้นเรื่องงานวิจัยก็เพื่อที่จะคุยกันในแง่วิชาการ
ครับ
เพราะว่าของบางอย่างเนี่ยพูดปากเปล่าแต่ไม่รู้ว่าตกลงงานวิจัยมันทำมาจริงหรือเปล่ารวมถึงผลลัพธ์ของการวิจัยนี่เป็นยังไง
สารสำคัญที่มีอยู่ในธัญพืชงาเนี่ยคืออะไรเราก็เลยสกัดก็ได้ตัวนี้ออกมา
ครับ มันคือ
เซซามินเป็นสารสกัด
ไอ้ขาวๆเนี่ยเหรอ
ครับผม
อาจารย์เจออะไรเป็นใน
เช่นเรื่องเกี่ยวข้องกับ กระดูกอ่อน
ครับ
เสื่อมสลายกระดูกพวก OA ที่เขาเรียกว่า OA ข้อกระดูกเสื่อมกระดูกพรุน
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่วันนี้อยากจะอัปเดตก็คือเรื่องของการที่ มีงานวิจัยเยอะมากเลยที่บอกว่าเซซามินในงาเนี่ยมันสามารถที่จะเป็น anti-cancer ได้ก็คือต้านมะเร็งได้
เหรอ
แต่คนยังไขปัญหาว่ากลไกจริงๆของมันเนี่ย
มันต้านจริงไหมมันต้านจริงไหมใช่ไหม
มีอะไรบ้าง มันต้านจริงไหมกลไกมันคืออะไรมะเร็งเนี่ยมันเก่ง มันมีการแสดงออกของโมเลกุล PD-L1 เนี่ยเยอะมาก
ครับคุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆนี่เซลล์มะเร็ง
เซลล์มะเร็ง
PDL1 คืออะไรเหมือนเกราะมัน
เหมือนเกาะมันสร้างขึ้นมา
สร้างเกราะมาคุ้ม
ครับ
ป้องกันเฮ้ยเดี๋ยวใครลุกลานเกาะกันสู้ไม่ได้
เซลล์เพชฌฆาตก็เข้าไปกินไม่ได้
เพราะว่าติดเกราะ
ติดเกาะ
สิ่งที่อาจารย์ศึกษาคือ
เขาจะพยายามให้เกาะมันหายไป
ทำลายเกราะนี้ก่อนเพื่อจะจัดการไอ้เซลล์มะเร็งในนี้
ครับโดยการใช้แอนติบอดี ครับ
ครับ
ผมก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะธัญพืชนี้ง่ายๆแบบเซซามินเนี่ยจะมีผลไหม ก็ลองใส่เข้าไปแล้วคุณวิสาร
ลองทำดูอาจารย์เจออะไรฮะ
ลองทำดู แล้วเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยว่าเราค้นพบว่าเซซามินเนี่ยสามารถไปลดการแสดงออกของโมเลกุล PD-L1 บนเซลล์มะเร็งเต้านมชนิด MDA-MB 231 ในห้องแลบได้เซลล์มะเร็งบางตัวเนี่ยมันมีโมเลกุลมีเกาะ PD-L1 เนี่ย
ครับ
เม็ดเลือดขาวมันก็เข้าไปกินไม่ได้
เพราะมันติดเกราะ
ค่ะ
มันติดเกาะ
เซซามีนเข้าไปทำลายเกราะมัน
ไปลดการแสดงออกไปลดไม่ให้มันมีการสร้างเกาะขึ้น
คือเอากล้องจ้องลงไปในเซลล์มะเร็ง
จ้องลงไปในเซลล์มะเร็งเลย
มันเป็นเซลล์
อันนี้คะภาพ
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆไม่ใช่ภาพกราฟิกคอมพิวเตอร์นะ
ไม่ใช่เมชั่นไม่ใช่อะไรเนี่ยเป็นภาพ
ไม่ใช่อันนี้คือเซลล์จริงๆ
เป็นงานวิจัยที่เราภูมิใจว่า
ครับ
หลังจากที่เราใส่เซซามินเข้าไปแล้วเนี่ยเกาะมันหายไปแล้วมันลดลง จะเห็นไหมตัวใหญ่ๆนั่นคือเซลล์มะเร็งแล้วตัวเล็กๆนั่นคือเม็ดเลือดขาว มันเข้าไป
อ๋อ T cell นี่ไอ
รวมกิน
T cell นี่คืออะไร
เซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตที่มันจะฆ่า
อืม
ที่อยู่ในตัวคน
ที่อยู่ในตัวคนนะ
หน้าที่มันคือ
ไปฆ่าเซลล์
เซลล์มะเร็ง
สิ่งแปลกปลอมหรือโดยเฉพาะเซลล์มะเร็ง
หลังจากอาจารย์ใส่เซซามีนลงไปเนี่ยมันไปทำลายเกราะของเซลล์มะเร็ง
ใช่ครับ
T cell ก็เลยบอกเฮ้ยเกราะมันหายแล้วเข้าไปฆ่ามันเลย
กินโต๊ะเลยฆ่าไปฆ่าอันนี้เป็นภาพที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เราทำขึ้นที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยคุณวิสาร
อืม
อ๋อ
พวกเราครับเป็น
ค่ะ
นี่
ภาพแรกของโลกเลยครับอันนี้
โอ้โหแล้วอาจารย์เอากล้องอะไรถ่ายเห็นไง
เป็นกล้องที่เขาเรียกว่า Cell Discoverer 7
อ๋อ
เป็นกล้องที่ราคา18 ล้านบาทคุณวิสาร
อืม
สมควรแล้วถ้างั้นภาพขนาดนี้18 ล้าน
18
อาจารย์จดสิทธิบัตรยัง
จดสิทธิบัตรเรียบร้อย
ไปกี่ประเทศแล้วฮะตอนนี้
ก็คือ cover 70 กว่าประเทศนะครับ
ค่ะ อืมอาจารย์คะในเชิงทางเอฟเฟกต์กับบางคนบางโรคบางท่านบางกลุ่มนี่มีผลไหมคะเซซามีนหรืองาดำเนี่ยค่ะที่รับประทานไม่ได้อะค่ะ
อ๋อครับ
ผมทำวิจัยมาทำพัฒนาผลิตภัณฑ์มา8 ปี 9 ปี
8 ปี 9 ปี
มีไม่เกิน5ราย ที่แพ้งา
อ๋อ แพ้งาก็คืออาจจะแพ้
อืม
แพ้
ธัญพืชแพ้ถั่วอะไรของ
น้อยมากเลย
อ๋อ
เขาเองใช่ไหมคะ
คือน้อยมากก็มันมีบางคน
อ่ะคือแพ้ของตัวเขาเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็น
ครับ
allergy ที่เขาแพ้งา
ครับ
เราก็ต้องบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณต้องไปหาอย่างอื่นทาน
จะเจอไม่บ่อยอีกอันหนึ่งอาจารย์เร็วขึ้นมันสะสมในตับในไตไหมกินนานๆเฮ้ยไตเรามีปัญหาหรือเปล่าตับเราเป็นไง
เนาะ โอ้ pharmacokinetic อันนี้ทำหมดเรียบร้อยมัน half-life ไม่เกิน7
อืม
ชั่วโมงมัน ขับออกหมด 100% นี้เขาทำวิจัยหมดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ๋อมันแสดงว่าถ้ากินนานๆนี่ไม่
ไม่มี มันไปปกป้องตับกับไตด้วยฮะ
เหรอ
ครับเป็น renoprotective effect เป็น hepatoprotective effect แล้วก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงคือตอนนี้ผมทำในสัตว์ทดลอง
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ที่เป็นมะเร็งตับแล้วตอนนี้มันดูเหมือนจะป้องกันมะเร็งตับได้
วิจัยที่สำคัญคือคุณผู้ชมนี่คือของไทยนะครับคนไทยคิดเองยุ่งหน่อย
งานวิจัย หมด 100%
วัตถุดิบก็เป็นของคนไทยด้วยนะครับ
ครับ